No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be so real? How would I ever make you see what you mean to me? Will you ever know the way I feel? Things you did. Remember.
พี่น้องมื้อนี้ ยายนนท์กับพาพ่อแม่พี่น้องได้
อืม
มาเบิ่งอันนาไอ้อ่องเพิ่นได้เพิ่นอันเป็นคนขยันหมั่นเพียรได้ เพิ่นเฮ็ดทางนาเลี้ยงปลา
อืมใน
อันนี้เพิ่นก็กำลังเกลือปลานิลเพิ่นโพ
ทฤษฎีใหม่นั่นล่ะ
เออเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดมา โอ้เบิ่งนกไปตาสะอ่อนนะได้พี่น้องเอ้ย ปลานิลเพิ่นก็ดี ปกติค่ะเพิ่นอ้ายก็สิใส่อันถังออกซิเจนเนาะใส่ถุงไปขายเนาะ
อืมใส่ถุงไปขาย
มื้อนี้ผัด
ถุงละร้อยนั่นล่ะ
ถุงละร้อยเพิ่นไปขายบางคนก็เอาไปเลี้ยงแม่นบ่เอาไปเลี้ยงต่อ
อืมเขาไปเลี้ยง เขามีแต่ซื้อรุ่นใหญ่นี้
เอาไปเลี้ยง ซื้อรุ่นใหญ่โตเร็วได้กินไวยายนนท์ก็มาเอาน้ำอ้ายเพิ่นอยู่ได้ไปปล่อย
อืม ปลา ปลาอื่นกินยากปลาข้อปลานั้นกินยากมันใหญ่ล่ะ
แม่ เออมันมันใหญ่เนาะ
เออ
ปลานิลผัด กินสบายมันบ่มีก้างอัน ก้างน้อยเนาะก้างมันก็เป็นก้างใหญ่
มัน เขาซื้อตัวใหญ่มัน บ่มีอย่างตอกมันหนนะหาไปปล่อยนะ
อืม
เตรียมที่กินได้เลยต่อไป
แบบงู
เราน้อยครับ
งูก็บ่กินงูกินบ่ได้มันใหญ่แล้ว
เออ นี่ทางนี้นี่ละ
เอออันนี้ปลาดุกบ่อันนี้
อืมนี่ปลาดุก
ปลาดุกเพิ่นสิเอาไปตลาดมื้ออื่น
อืมไปตลาด
แต่ว่า
มือละพันมือละ ห้าหกร้อยมือนี่ล่ะ
อืมทอดปลาดุกก็ได้มื้อละห้าร้อยหกร้อยได้วัดเพิ่นไปขายวันจันทร์
อืม อืม
อันปกติเพิ่นก็ จับตีสี่ ยายนนท์ผัด
เออ
ตีสี่ยายนนท์ก็บ่ได้มาแล้วเนาะก็ยายนนท์ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นอัน
<laughs>
อันนี้ล่ะเพิ่นเฮ็ด ใส่กระสังไว้เนาะอ้ายเนาะใส่กระสังไว้แล้ว
เออสั่งไว้
เพิ่นขังไว้แล้วได้
มันจึงจับง่าย
บาทนี้ขายเป็นถุงบ่
จับไปขาย
ขายเป็นถุงมันบ่อันนี้
ขายเป็นถุง ถุงละห้าสิบ
โอ้ โอ้ถุงละห้าสิบ เลี้ยงใส่ในอันกระสังในสระเนาะ
อืม
ซื้อเธอเดียวแล้วกุ้มแม่นบ่
อืม
มันออกแม่เพรู้
ไปขายลังมือก็ได้สองพันก็มี
โอ้นมึงนู้พี่น้อง
สามพันก็มี
หาเงินได้เมื่อ
ลังมือบ่ได้ก็มี
เออแล้วเธอเขาก็มาซื้ออยู่นาเนาะ
อืม
ซื้อป่ากะ
เชื่อไปส่งเขา
อืมแล้วเธอเขาสั่งมาเขาก็ไปส่ง
เขาสั่งมา เขาก็ไปส่งเขา
อืมอันนี้บาทป่านินเพิ่นอันนี้ค่ะโลเท่าไรไอ้ป่านินนี่บาทนี่
โลละร้อยนี่
โลละร้อยได้ป่านินเพิ่นค่ะ
เชื่อไปเลี้ยงหา
ซื้อไปเลี้ยง
กินซื้อไป
แบบมันใหญ่แล้วประมาณสี่นิ้วนี่เนาะ
ซื้อไปกินเจ็ดสิบ
ถ้าซื้อไปกินเจ็ดสิบตัวมันจะใหญ่ขึ้น
ตัวมันใหญ่ขึ้นบ่หลายตัว
จ้ะ อันนี้ค่ะตัวน้อยๆมันพอดีเฮาสี่นิ้วเฮานี่สามนิ้วสี่นิ้วเนาะ
อืม สามนิ้วเนี่ยสองนิ้ว
อืมโลละร้อยนะ
นิ้วหนึ่งเนี่ย
ผสมเดียวค่ะ ยายนนท์ก็ซื้อไว้ปล่อยในสระในกับบ้านนี่ก็ปล่อยน้ำลงกับมันจะเจ้าจะไปใส่กับเรื่องของเจ้า
อืม <laughs>
<laughs> แล้วเจ้าจึงลงมากับเรื่องของเจ้าปล่อยไว้ในสระอ่ะนะมันเป็นในนั้นล่ะ
เออ
มันนี่บ่มีไก่บ่มันนี่
มี
อืม
ไก่ก็เลี้ยงเอาน่าล่ะ
โอ้ไก่กับไก่ธรรมชาติได้เลี้ยงอันเฮาขายกะติ
อืม เลี้ยงธรรมชาติเฮานี่พ่อแม่นี่แหละแบบนั้นแหละ
อืม อืมปลอดสารอันแบบเฮาเฮาบ่ได้ใส่
อืม
ใส่หัวหอกหานใส่ข้าวใส่น้ำเกลือธรรมดาเนาะ
อืมใช้ข้าวกาก
อืมเพื่อสิใหญ่ก็พอแห้ง
เออ
เพื่อสิใหญ่ก็ดี
เอามาขายเบิดเบิดนั่นล่ะ
อืม
เฮาเห็นนี่แล้วดี
เออ เป็นตาสะออนนี่
ขายขายมากก็ฮุบเบิดแล้วบ่มีบ่คือได้เฮาซื้อมา
เออแบบขายมาได้กำไร
ครับบ่มี
เป็นกำไรหมดเลย
เออขายมาเข้าถงเบิด
อืม
ได้พันหนึ่งสองพัน
มื้อนี้มื้อนี้บ่มีไก่มื้อนี้แม่นบ่
บ่
บ่มีไก่มื้อนี้ อืม บ่มีไก่ มีแต่อัน
มีสองอาทิตย์แล้วไป
มีแต่ปลา
เรือป่า
อืม อืม มีแต่ปลา
กับข้ามันล่ะ
หัวข่าเนาะ
คนหัวข้า <laughs> ก็จะบ่ได้กด
อืม อืม
มันยังบ่ทันเลี้ยวงานอยู่นี่ขึ้นไปเกี่ยวมา
หัวข่าก็ เนื้อสายตันนั่นนี่บ่ยังอยู่บ่นั่นน่ะ
อืม เลาะน้ำมันนี่ล่ะ
เออยังหักบ่หลายเนาะอืม
มันเป็นโรค จักเป็นโรคข้าฮะ
อืม
เอาแค่ปีนึงสองปีแล้วเราจะไปไล่ไหม
อืม ปลาสะออดเนาะปลานี่ก็เนาะ
อืม บดเพื่อละ
บ่เบิดเป็นจักเทื่อ
มีเบิดลูก
ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆ
ลูกก็มาคิดเอา
อืมขายาก
คือโลสองโล
อืม
แล้วแต่เขาอยาก
ขายากมาเอา
อืม
ข้าแต่บ่ยากมาติ
อืม
อันอันเรืออันให้ว่ากินน่ะบ่สนะแล้วขายเนาะ
มีบุษนะ
ตั้งแต่ได้หน่วยแล้วพู
ตามหน่วยนั่นแล้ว
อืมแต่หน้าแต่พุ่นก็เลี้ยงบ่
เลี้ยง
ของเต้นบ่แต่พู
มันนัก เลี้ยงธรรมดานะล่ะ
อืมบ่ได้ค่อยมัน
เลี้ยงแบบโตนี่ก็บืดได้
หึ
บืดได้
เลี้ยง <laughs> เลี้ยงคือค่อยติ
อืม เออ
เลี้ยงปล่อยปะนะ
ปวปะปวปะจะแล้วมันพิษ
มันบ่มีผู้ใดหาให้กินของข้อยน่ะเลี้ยงไว้ก็ดี
อืมก็บ่ได้หานักก็ได้หันเอาหันนี่
อืม อืม
บ่ได้เกลือหัวหานคือนี้
อืมบ่พื้นอัน
นี่ใส่หัวหานแน่เล็กน้อยนะ
คะแนนมันอัน ว่างนะหมู่ลูกชายมาผัด เขาเอาซื้อข้าวเดียวอ่ามันคว้างแหบาทเดียวบักอันหมู่หลานน่ะนะ
อืม เออ อืม
โอ้ยว่าว่าผู้ชายเนาะว่าเฮากระโปมนี่ก็เป็นว่ะยายนนท์แล้วเลยบ่ได้กินมันคว้างหั้นนะ ว่านหัวหาแล้วคว้างลงอันเพิ่นจะกินปลานะปลานิลเจ้านั่นละ
เออ
ก็พอเดียวปิ้งแล้วก็แซ่บแล้วเพิ่นมาอันซับปาม
แต่มันก็ใหญ่เลยเนาะ
เพิ่นมาซับปาม
อืม
ตาสะโอดเนาะ อันอยู่บ้านเฮาก็ได้ได้เงินหาอายเพิ่นเว้าบ่ได้เป็นเอ
อืม พอได้อยู่บ่ได้
อ
หลาย ค่างวดรถสิพออยู่ได้อยู่ <laughs> พอคือ
เออ แบบเว้า
เศษกับมันฮะ
อืม แบบเว้าเฮาผัดงานสบายสบายเนาะไอ้อง
อืม
กลางเว้นมาก็ เกลือปลาแล้วก็นอนแย่งปลาก็แบบ
เออ เงินใช้ก็มีน่ะ
เงินใช้ก็มีผัดไก่โควิดอีกแม่นบ่
เออ
เออ เฮาหาเงินผัดสบายสบาย นั่งอัน
อยู่ธรรมชาติ
อืมเกลือปลาก็อยู่ในเถียงในปลามันก็ใหญ่ขึ้นไปคู่มือ
มันยังกับบ่บ่สู้นายหลวงคนดอกไป
อืม
ผู้คิดลายฮะ
อืมอืม
คนในโลกนี้
อืม เกลือปลากินอาหารกินหัวอาหาร
อืม ลงทุนแค่เล็กน้อยที่แรกแล้วก็แล้วล่ะ
อืมลงทุนเทื่อเดียวปลาอ้ายมันเป็นปลาที่
อืม
มันบ่แม่นปลาทำหมันเนาะ
อืม
ปลาออกแม่แพร่รู้ คะแนนมันแถวใกล้ๆเฮานี่ก็อยากได้ก็สั่งมา สั่งมาได้
เรียนไป
อยากได้ไปเลี้ยงหวะ อยากได้ไปกินก็ได้มีไซส์ใหญ่ คะแนนแม่นอันนั้นก็ไซส์น้อยไซส์เอาไปเลี้ยงนะแต่ว่า
อืม
งูก็กินบ่ได้แล้วมันใหญ่นะพี่น้องเป็น
อืม
สี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วแล้วเนาะ
บอกพ่อกินยาก
ปลาคอก็บ่กินบ่ได้แล้วเพิ่นเว้า ปลาเพิ่น ได้อยู่ได้อาทิตย์ละสองพันเพิ่นเว้า นี่แหละค่ะมะเพชรเพิ่นค่ะ นี่แหละ เพิ่นเว้าแนะนำว่าให้ ให้ยายนนท์ปลูกม่วงเพิ่นเว้าสามปีสี่ปีก็ได้กินเพิ่นเว้าค่ะ นี่บักเพชรเพิ่นก็ปลูกไว้นำมื้อนี้พี่น้องก็ได้ขาย นี่ค่ะ อันบักเพชรเพิ่นค่ะเก็บสดๆเลยได้ไปตลาดก็ดี
การเลี้ยงเลี้ยงปลาเก่าขี้ง่วงบอกเขาละ
อืม
ลงน้ำ
ขี้งัวเพิ่นเว้าเอาลงนำได้ขี้งัวก็ดีเลี้ยงปลูก
ขี้งัวเขาลงน้ำสิบห้าคนเนาะแต่ละเทื่อ
เพิ่นเอาลง ขี้งัวเพิ่นเอาลงใส่
ตัดหญ้าให้
ใส่ในหิมน้ำนี่ในหิมสะเพิ่นเว้าตัดหญ้าลงพร้อมบ่อาย
เออ
โอ้กะ
ปลากินพืช
เออ นี่ล่ะค่ะหมกเพชรเพิ่นก็ดี ปลอดสารพิษได้
ปลานิ่นนี่ล่ะ
อืม หมกเพชรเพิ่นค่ะ
เราสิไปลิ้นถึงหัวหานลายกัน
อืม
สนุก
นี่ล่ะไอ้เนาะ มีแปลงผักสะแงงพร้อมได้ เดี๋ยวเพิ่นปลูกไว้ในอ้อมสระนี่ล่ะหมกเพชรกับเพิ่นอีตู้ก็มีผักสะแงงสั่งพี่น้องเอ้ยงัวเพิ่นก็เพิ่น
มันละไฟ
อืม
ที่ฟุ้งมันล่ะ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นว่าป่าเพิ่นก็ เอาขี้งัวเพิ่นว่ามาใส่พร้อมได้เพิ่นว่าให้มันอันให้มันอัน กินแล้วก็มีอันเพื่องนำเพิ่นเว้า ป่าเพิ่นค่ะป่ากินพืช มาใส่ไว้ในเจนี่เนาะแล้วก็
เรียกปลากินพืชเลี้ยง
แล้วก็มีหัวอาหารพร้อมได้เพิ่นให้กินนะ
หัวหานผู้เยียวยานี่ละวะ
อืม ก็ใส่หัวอาหารนำ ก็ใส่ให้กินนั่นพืชนำเพิ่นเว้า กินแหนกินจอกหมู่หันแหละเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย อายายนนท์กะ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ อายเพิ่นก็ หลังจากที่เพิ่นเกลือปลาแล้วเพิ่นก็สิไปหาหญ้ามาให้งัวได้เพิ่นดุแต่แท้ใด เพิ่นก็ดีเพิ่นบ่ได้อยู่ได้เศร้า ยายนนท์กะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายนนท์สกลนคร ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ